สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้องแมวเล่าไปเรื่อย จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งตำนาน ปกนำและเรื่องราวสุดพิศวงจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคที่ความมืดมิดเข้าปกคลุมโลก ยุคที่ความตายเดินเฉิดฉายอยู่บนท้องถนน และมหันตภัยที่ไม่มีใครคาดคิดได้เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าอารยธรรมไปตลอดกาล นี่คือเรื่องราวของ Black Death ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ความมืดมิด เรามาทำความเข้าใจโลกในศตวรรษที่ 14 กันก่อน ยุคกลางตอนปลายนี้เป็นช่วงเวลาที่ยุโรปกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ประชากรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมืองต่างๆ ขยายตัว การค้าขายคึกคัก และศาสนจักรมีอำนาจอย่างมหาศาล สังคมยุโรปในเวลานั้นถูกจัดระเบียบแบบระบบฟิวดัล Feudalism โดยมีกษัตริย์ ขุนนาง และศาสนจักรเป็นผู้ปกครอง และมีชาวนาส่วนใหญ่เป็นผู้ผลิตอาหารและแรงงาน ชีวิตของคนส่วนใหญ่ผูกติดอยู่กับที่ดิน และความเชื่อทางศาสนาคาทอลิกเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ในด้านสุขอนามัยและวิทยาศาสตร์การแพทย์นั้นยังอยู่ในยุคเริ่มต้น ความรู้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บยังจำกัดอยู่เพียงทฤษฎีโบราณ เช่นทฤษฎีความไม่สมดุลของสารน้ำในร่างกาย Humoral Theory ซึ่งเชื่อว่าโรคเกิดจากความไม่สมดุลของของเหลว4ชนิดในร่างกาย การรักษาจึงมักเป็นการถ่ายเลือด การใช้สมุนไพร หรือการสวดมนต์ขอพร ขณะเดียวกัน การเชื่อมโยงระหว่างทวีปก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นทางเช่นทางสายไหม Silk Road ซึ่งเป็นเครือข่ายการค้าขนาดใหญ่ที่เชื่อมยุโรปเข้ากับเอเชีย ทำให้สินค้า วัฒนธรรม และโรคภัยไข้เจ็บ สามารถเดินข้ามโลกได้อย่างที่ไม่เคยมาก่อน ไม่มีใครคาดคิดว่าความเจริญรุ่งเรืองที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนี้ จะถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงด้วยภัยคุกคามที่มองไม่เห็น ภัยที่ซ่อนตัวอยู่กับสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เรามักมองข้ามไป ต้นตอของ Black Death ไม่ได้อยู่ที่ยุโรป แต่มาจากดินแดนอันไกลโพ้นในเอเชียกลาง นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่า มันมีต้นกำเนิดในภูมิภาคที่ปัจจุบันคือคีร์กิสถาน หรือบริเวณทุ่งหญ้าสเตปของเอเชียกลาง ซึ่งเป็นแหล่งอาศัยตามธรรมชาติของแบคทีเรีย Yersinia pestis ซึ่งเป็นสาเหตุของกาฬโรค แบคทีเรียชนิดนี้อาศัยอยู่ในหมัด และหมัดเหล่านั้นก็มักจะอาศัยอยู่บนตัวสัตว์ฟันแทะ โดยเฉพาะหนูดำ Rattus rattus ซึ่งเป็นหนูที่พบได้ทั่วไปตามบ้านเรือนและเรือสินค้า การระบาดครั้งใหญ่เริ่มขึ้นในเอเชีย ช่วงทศวรรษที่ 1330 โดยเฉพาะในประเทศจีน ซึ่งเป็นประเทศที่มีประชากรหนาแน่น และมีการค้าขายที่คึกคัก กาฬโรคได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้านในเอเชีย ก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกตามเส้นทางการค้าสายไหม ลองจินตนาการถึงคาราวานพ่อค้าที่เดินทางข้ามทะเลทรายและภูเขา หรือเรือสินค้าที่แล่นข้ามทะเล พวกเขาไม่ได้เพียงแต่นำเอาผ้าไหม เครื่องเทศ หรืออัญมณีมาด้วย แต่ยังนำเอาหนูที่ติดเชื้อ และหมัดที่กระหายเลือดมาด้วยโดยไม่รู้ตัว จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กาฬโรคเข้าสู่ยุโรปคือเหตุการณ์ที่เมืองคาฟา ซึ่งปัจจุบันคือเฟโอดีซิยา ในไครเมียในปี 1346 เมืองท่าสำคัญแห่งนี้ถูกปิดล้อมโดยกองทัพมองโกลที่นำโดยจานีเบก เมื่อกองทัพมองโกลเริ่มล้มป่วยและเสียชีวิตด้วยโรคระบาด พวกเขาก็ได้ใช้อาวุธชีวภาพที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไม่ตั้งใจ พวกเขาใช้เครื่องยิงดีดศพทหารที่ตายด้วยกาฬโรคเข้าไปในเมือง เพื่อแพร่เชื้อโรคและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนที่อยู่ข้างใน มันได้ผลอย่างน่าสยดสยอง ผู้คนในเมืองคาฟาเริ่มล้มป่วยและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ผู้ที่รอดชีวิตและหนีออกมาได้ก็คือพ่อค้าชาวอิตาลี โดยเฉพาะจากเมืองเจนัว พวกเขาตัดสินใจขึ้นเรืออพยพเพื่อกลับบ้าน แต่พวกเขาก็ได้นำเอาเชื้อโรคติดตัวไปด้วย ในเดือนตุลาคมปี 1347 เรือสินค้าจากคาฟามาถึงเมืองท่าเมสซินาในซิซิลี และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะที่แท้จริงในยุโรป ลูกเรือส่วนใหญ่เสียชีวิตหรือกำลังป่วยหนัก เมื่อเรือเทียบท่า ผู้คนในเมสซินาได้เห็นภาพที่น่าสยดสยอง ศพเกลื่อนกลาดบนเรือ และผู้รอดชีวิตที่กำลังทรมานด้วยอาการประหลาดๆ แม้ทางการจะพยายามขับไล่เรือออกไปแต่ก็สายเกินไป หนูและหมัดที่ติดเชื้อได้กระโดดขึ้นบก และเริ่มแพร่กระจายความตายไปทั่วเมืองอย่างรวดเร็ว จากเมสซินากาฬโรคก็แพร่กระจายไปยังเมืองท่าสำคัญอื่น ๆ ของอิตาลี เช่น เจนัวและเวนิส ซึ่งเป็นศูนย์กลางการค้าที่คึกคักที่สุดในยุโรป และจากเมืองท่าเหล่านี้ โรคระบาดก็แพร่กระจายเข้าสู่แผ่นดินใหญ่ของยุโรปอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่า รูปแบบของกาฬโรคที่ระบาดในตอนแรกคือ กาฬโรคต่อมน้ำเหลือง bubonic plague ซึ่งเกิดจากการถูกหมัดที่ติดเชื้อกัด แบคทีเรียจะเข้าสู่ระบบน้ำเหลืองทำให้ต่อมน้ำเหลืองบวมโตเป็นก้อนสีดำขนาดใหญ่ตามรักแร้ ขาหนีบและลำคอ หรือที่เรียกว่าบูโบ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อโรค bubonic plague ผู้ป่วยจะมีไข้สูง หนาวสั่น ปวดเมื่อยตามตัว และมักจะเสียชีวิตภายใน 7-14 วันหลังจากเริ่มมีอาการ แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมื่อโรคแพร่กระจายจากหมัดสู่คนแล้ว ในบางกรณีเชื้อแบคทีเรียก็สามารถเข้าสู่ปอด และแพร่จากคนสู่คนได้โดยตรงผ่านทางการไอหรือจาม นี่คือการละโรคปอดบวม Pneumonic Plague ซึ่งเป็นรูปแบบที่ร้ายแรงที่สุด และแพร่กระจายได้รวดเร็วที่สุด ผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตภายใน 24-48 ชั่วโมง และเป็นสาเหตุหลักทำให้โรคระบาดทวีความรุนแรงและรวดเร็วขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังมีการละโรคโลหิตเป็นพิษ Septicemic Plague ซึ่งเกิดจากการที่แบคทีเรียเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงทำให้เกิดอาการเลือดออกใต้ผิวหนังเป็นจุดดำๆทั่วร่างกาย ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Black Death หรือความตายสีดำนั่นเอง ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี กาฬโรคได้แพร่กระจายไปทั่วทางยุโรป ไล่ตั้งแต่ซิซิลี อิตาลี ฝรั่งเศส สเปน อังกฤษ เยอรมนี สแกนดิเนเวีย และรัสเซีย ไม่มีมุมใดของทวีปที่รอดพ้นจากเงาแห่งความตายนี้
เมื่อ Black Death ระบาดไปทั่ว ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังก็เข้าครอบงำสังคมอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จินตนาการถึงภาพเมืองที่คุณเคยเห็นผู้คนพลุกพล่าน กลับกลายเป็นเมืองที่ว่างเปล่า มีเพียงเสียงรถเข็นบรรทุกศพ และกลิ่นคาวเลือดกับซากศพที่เริ่มเน่าเปื่อย ผู้คนล้มตายเร็วกว่าที่จะฝังได้ทัน ศพถูกทิ้งเกลื่อนกลาดตามท้องถนน ในบ้านเรือน และในหลุมศพหมู่ขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นมาอย่างเร่งรีบ แพทย์ในยุคนั้นแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย พวกเขาไม่เข้าใจสาเหตุของโรค และวิธีการรักษาก็เป็นไปตามความเชื่อในยุคนั้น เช่น การผ่าตัดระบายหนอง การใช้สมุนไพร การเผาเครื่องหอมเพื่อชำระอากาศ หรือแม้กระทั่งการขับไล่วิญญาณชั่วร้าย ชุดของ Plague Doctor หรือหมอโรคระบาดที่มีจะงอยปากยาวๆ ซึ่งภายในบรรจุสมุนไพรหอม เพื่อกรองอากาศเพื่อป้องกันตัวเองจากอากาศที่เชื่อว่ามีพิษ แม้จะดูน่ากลัว แต่มันก็แทบไม่ช่วยอะไรเลย สังคมที่เคยมีระเบียบเริ่มล่มสลายอย่างรวดเร็ว ความตายเข้าถึงทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นกษัตริย์ ชาวนา นักบวช หรือขอทาน ไม่มีใครรอดพ้นจากเงื้อมือของ Black Death กษัตริย์และราชินีหลายพระองค์สิ้นพระชนม์ บัตรพรมและนักบวชจำนวนมากเสียชีวิตจากการดูแลผู้ป่วยทำให้โบสถ์หลายแห่งไม่มีผู้ประกอบพิธี ครอบครัวแตกแยก ความกลัวทำให้ผู้คนละทิ้งกัน ลูกทิ้งพ่อแม่ พ่อแม่ทิ้งลูก ภรรยาทิ้งสามี เพื่อหนีเอาชีวิตรอด ความผูกพันทางสังคมพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ความเชื่อทางศาสนาสั่นคลอน ผู้คนสงสัยว่าพระเจ้าทอดทิ้งพวกเขาแล้วหรือไร ทำไมพระองค์ถึงลงโทษพวกเขาด้วยหายนะที่โหดร้ายเช่นนี้ นักบวชซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก ทำให้ศรัทธาของประชาชนลดลงอย่างรุนแรง บางคนหันไปหาความสุขทางโลกอย่างสุดโต่ง เพราะเชื่อว่าชีวิตนี้สั้นนัก บางคนก็หันไปหาความเคร่งครัดทางศาสนาอย่างบ้าคลั่ง ความบ้าคลั่งและการหาแพะรับบาป ในภาวะสิ้นหวัง ผู้คนเริ่มมองหาต้นเหตุและแพะรับบาป ชาวยิวถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้แพร่เชื้อโรคด้วยการวางยาพิษในบ่อน้ำหรือด้วยเวทมนต์คาถาทำให้เกิดการสังหารหมู่ชาวยิวในหลายเมืองทั่วยุโรปอย่างโหดร้าย ขบวนการ Flagellants กลุ่มคนเหล่านี้เชื่อว่าการลงโทษตัวเองด้วยการเฆี่ยนตีร่างกายจนเลือดออก จะเป็นการไถ่บาปและทำให้พระเจ้าพอใจ พวกเขาเดินขบวนไปตามเมืองต่างๆ เฆี่ยนตีตัวเองอย่างรุนแรง และประกาศคำทำนายวันสิ้นโลก แม้ในตอนแรกจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชน แต่ในที่สุดศาสนจักรก็ประณามและปราบปรามกลุ่มนี้ เพราะมองว่าเป็นการบ่อนทำลายอำนาจของตน ภายในไม่กี่ปี Black Death ได้ฆ่าชีวิตผู้คนประมาณ 75-200 ล้านคนทั่วโลก หรือคิดเป็นประมาณ 30-50%ของประชากรยุโรปทั้งหมดในเวลานั้น บางเมืองสูญเสียประชากรไปถึง 70-80%มันคือหายนะที่ใหญ่หลวงที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ และเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของโลกไปตลอดกาล
แม้จะเป็นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด และเต็มไปด้วยความสูญเสีย แต่ Black Death ก็ได้ทิ้งร่องรอยการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญไว้เบื้องหลัง ซึ่งเป็นรากฐานของการเกิดยุคใหม่ และเป็นจุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าในหลาย ๆ ด้าน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคม ค่าแรงเพิ่มสูงขึ้นอย่างมหาศาล ด้วยจำนวนประชากรที่ลดลงอย่างฮวบฮาบ แรงงานจึงกลายเป็นสิ่งหายากและมีค่ามหาศาล ชาวนาและกรรมกรที่ไม่เคยมีปากเสียง กลับมีอำนาจต่อรองมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาเรียกร้องค่าแรงที่สูงขึ้น สิทธิที่ดีขึ้น และสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การสิ้นสุดของระบบฟิวดัล ระบบศักดินาสวามิภักดิ์ที่เคยเป็นรากฐานของยุคกลาง เริ่มอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเจ้าของที่ดินขาดแคลนแรงงานในการทำไร่ทำนา พวกเขาต้องเสนอเงื่อนไขที่ดีขึ้นกับชาวนา หรือเปลี่ยนไปเลี้ยงปศุสัตว์แทนการเพาะปลูก ซึ่งใช้แรงงานน้อยกว่า นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชนชั้นทางสังคมในยุคกลาง และนำไปสู่การเกิดชนชั้นกลางในเวลาต่อมา การกระจายความมั่งคั่ง ผู้รอดชีวิตบางคนได้รับมรดกจากญาติที่เสียชีวิตทำให้มีการกระจายความมั่งคั่งและโอกาสทางเศรษฐกิจมากขึ้น ผู้คนมีเงินเหลือใช้มากขึ้นทำให้เกิดการบริโภคสินค้าฟุ่มเฟือย และกระตุ้นเศรษฐกิจในบางภาคส่วน การปฏิวัติชาวนา การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมนี้เอง ที่นำไปสู่การก่อกบฏของชาวนาในหลายพื้นที่ เช่น Wat Tyler's Rebellion ในอังกฤษ ปี 1381 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอำนาจที่เพิ่มขึ้นของชนชั้นแรงงาน การปฏิรูปศาสนาและความคิด ความเสื่อมของศาสนจักร บทบาทของศาสนจักรที่เคยแข็งแกร่ง กลับถูกตั้งคำถามอย่างหนัก เมื่อนักบวชจำนวนมากไม่สามารถให้คำตอบหรือเยียวยาผู้คนได้ ความศรัทธาของผู้คนจึงเริ่มสั่นคลอนนำไปสู่การเคลื่อนไหวเพื่อการปฏิรูปศาสนาในเวลาต่อมา เช่น การเคลื่อนไหวของจอห์นไวคลิฟและยานฮุส ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการปฏิรูปศาสนาในศตวรรษที่ 16 การหันเข้ามาสู่ความจริงทางโลกและปัจเจกนิยม ผู้คนเริ่มหันมาสนใจชีวิตในปัจจุบันมากขึ้น หลังจากเห็นความเปราะบางของชีวิต พวกเขาเริ่มมองหาความรู้และการอธิบายสิ่งต่างๆ ด้วยเหตุผลและวิทยาศาสตร์มากขึ้น นี่เป็นรากฐานสำคัญของการเกิดยุคฟื้นฟูศิลปวิทยา หรือเรเนซองส์ซึ่งเน้นคุณค่าของมนุษย์ ความรู้ และศิลปะแทนที่จะยึดติดกับศาสนาเพียงอย่างเดียว การศึกษา มหาวิทยาลัยหลายแห่ง ประสบปัญหาขาดแคลนนักศึกษาและอาจารย์ แต่ในระยะยาว ความต้องการแพทย์และนักกฎหมายที่เพิ่มขึ้นทำให้มหาวิทยาลัยกลับมามีบทบาทสำคัญ ในการผลิตบุคลากรที่มีความรู้มากขึ้น ความก้าวหน้าทางการแพทย์และสุขอนามัย แม้จะเกิดขึ้นอย่างช้าๆ แต่การระบาดของ Black Death ก็กระตุ้นให้ผู้คนเริ่มตระหนักถึงความสำคัญของสุขอนามัยมากขึ้น มีการพยายามสร้างระบบระบายน้ำที่ดีขึ้น การจัดการกับศพและขยะที่ดีขึ้น การกักกันโรค ควารันทีน เมืองท่าต่างๆ เช่น เวนิส และรากูซา ปัจจุบันคือดูบรอฟนิก เริ่มนำแนวคิดการกักกันเรือและผู้เดินทางที่มาจากพื้นที่ระบาดเป็นเวลา 40 วัน หรือ Quaranta Giorni ในภาษาอิตาลีมาใช้ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของมาตรการควบคุมโรคระบาดในปัจจุบัน ความจำเป็นในการทำความเข้าใจโรคระบาดอย่างแท้จริง ได้กระตุ้นให้เกิดการศึกษาทางกายวิภาค การชันสูตรศพ และการแพทย์ที่ละเอียดยิ่งขึ้นในศตวรรษต่อมาทำให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ และสาเหตุของโรคมากขึ้น
ถึงแม้ยุคศตวรรษที่ 14 จะเป็นช่วงระบาดรุนแรงที่สุด แต่กาฬโรคไม่เคยจากไปจริง ๆ มันกลับมาระบาดอีกหลายรอบในยุโรป เช่น The Great Plague of London 1665 The Plague of Marseille 1720 และในศตวรรษที่ 19 ยังมีการระบาดในอินเดียและจีน แม้วันนี้กาฬโรคจะไม่ใช่ภัยใหญ่ แต่เชื้อ Yersinia pestis ยังอยู่ในธรรมชาติ และยังรักษาได้ด้วยยาปฏิชีวนะ กาฬโรคอาจเป็นเพียงโรคระบาด แต่ผลของมันเปลี่ยนทั้งเศรษฐกิจ สังคม และแนวคิดของมนุษย์ไปตลอดกาล จากความตายครั้งใหญ่ทำให้เกิดความคิดใหม่ๆ เกิดการตั้งคำถาม เกิดพลังจากชนชั้นล่าง และในที่สุด เกิดโลกยุคใหม่ที่เรารู้จักกันในวันนี้ เรื่องเล่าในวันนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อโรคไปตลอดชีวิต หากคุณชอบเรื่องราวแนวประวัติศาสตร์แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ